นี่ค่ะ น่าทานเนาะเพื่อนๆเนาะ มีผักอะไรถ้าอยากผัดดัดแปลงก็ลองได้นะคะ <coughs> น่าทานมากเลย เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรามาลวกถั่วหวานก่อนเลยนะคะ วิกกี้ไม่ได้เอาไปผัดก่อนนะคะ วิกกี้เอามาลวกให้เขาสีสวยแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วค่อยเอาลงไปผัดนะคะ วันนี้วิกกี้จะทำผัดถั่วหวานพริกแกงค่ะ แล้วก็ทำสเต็กปลาแซลมอนนะคะ ให้พี่เขาค่ะ วิกกี้จะลวกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ให้พอสลดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดอีกนะคะ ที่วิกกี้ลวกนี่ก็คือต้องการให้เขาสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้จะ มาทอดปลาแซลมอนนะคะ วันนี้วิกกี้จะทำสเต็กปลาแซลมอนให้พี่นะคะทานคู่กับไข่นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มีบรอกโคลีแล้วก็มีซอสเซจนะคะ ตัวปลาแซลมอนนะคะวิกกี้หมักด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ก็กิวเขาจนกว่าจะสุกเหลืองนะคะวิกกี้จะเอาให้สุกเหลืองกรอบนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ทอดไม่สวยค่ะวันนี้แตกออกมาจากชิ้นนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานเอาเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยววิกกี้จะทอดให้เขาออกเหลืองสักเล็กน้อยนะคะเหลืองกรอบๆเลยเพราะว่าพี่เขาไม่ชอบทานแบบไม่เหลืองนะคะแต่ปลาพวกนี้ทอดให้เหลืองมันจะสีสวยเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆค่ะวิกกี้จะฝากซอสเซจไป grill ด้วยนะคะ กลัวจะกระเด็นเหลือเกินแต่จะค่อยๆ grill เขานะคะ เพราะว่าปลาสุกไปแล้วชิ้นหนึ่งนะคะ ค่อยๆ grill วิกกี้ไม่ได้ซื้อปลาแซลมอนสดนะคะวิกกี้ซื้อแบบเป็นแพ็คมาเนาะไปห้างแล้วก็ เป็นเป็น freeze นะคะเพื่อนๆค่ะเป็นปลา freeze นะคะ ต่อไปค่ะผัดพริกแกงหมูนะคะถั่วหวานนะคะวิกกี้ใช้พริกแกงเผ็ดของคุณยายนะคะ เผ็ดจัดจ้านเหมือนเดิมค่ะผัดพริกแกงให้หอมค่ะ กระเด็นวิกกี้ก็จะปิดก่อนนะคะปิดพริกแกงก่อนนะคะ แล้วก็ผัดเขาให้หอมค่ะแล้วเดี๋ยววิกกี้ค่อยเปิดไฟใหม่เนาะไม่ให้มันกระเด็นเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะพริกแกงหอมแล้วนะคะวิกกี้จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ ให้ละลาย วิกกี้ยังไม่ปรุงนะคะ แต่ว่าวิกกี้แค่ใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เครื่องปรุงอย่างอื่นวิกกี้จะใส่ที่หลังเนาะ นี่ค่ะ ผัดให้ออกอย่างนี้เลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่หมูค่ะ พริกแกงของเราท่าทางจะเข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ผัดหมู <coughs> ฉุนแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดหมูให้สุกนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ หมูสุกได้ในระดับหนึ่งวิกกี้จะปรุงนะคะ วิกกี้ขอใส่ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ โอ้ยฉุนมากเลย น้ำมันหอยค่ะ วิกกี้ขอใส่น้ำปลาชูรสสักเล็กน้อยนะคะ ให้มีกลิ่นน้ำปลาเล็กน้อย นะคะ ผัดค่ะ ชิมนะคะเพื่อนๆค่ะ เอารสที่ชอบเนาะ เอาหวานนำเค็มนำอะไรก็ว่ากันไปนะคะ วิกกี้จะผัดเขาให้ ตัวพริกแกงเคลือบกับหมูไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักเนาะ เพราะว่าผักของเราลวกหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ วิกกี้ก็เลยต้องผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ หมูสุกในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เกือบสุกแล้วนะคะ สุกได้ที่แล้วนะคะ วิกกี้ก็ใส่ผักไปเลยค่ะ ผัดผักนะคะ ให้ พริกแกงเคลือบกับผักของเรานะคะ เหมือนที่เคลือบหมูนะคะ นี่ค่ะ น่าทานเนาะเพื่อนๆเนาะ มีผักอะไรถ้าอยากผัดดัดแปลงก็ลองได้นะคะ <coughs> น่าทานมากเลย ตักเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้ถั่วหวานอย่างนี้มาผัดพริกแกงก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองกันได้นะคะ บางทีเราไม่อยากใช้ถั่วฝักยาวเนาะ ก็ลองดู กับข้าวไทยมีอะไรให้ลองอีกเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ มีอะไรให้เราเรียนรู้ใหม่ๆได้เสมอนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะกับข้าวเย็นนี้ของวิกกี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ มีสเต็กปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็มีซอสเศษเพิ่มให้พี่เขานะคะ แล้วก็มีผักต้มนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันที่สองแล้วเนาะสำหรับอาหารคลีนของพี่เขา แล้วก็อันนี้ ผัดพริกถั่วหวานนะคะ ใส่หมูค่ะเพื่อนๆค่ะน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบถั่วฝักยาวนะคะ หรืออยากเปลี่ยนนะคะ ก็ลองใช้ถั่วหวานแบบวิกกี้ก็ได้นะคะ ถั่วลันเตาหวานเนาะเพื่อนๆนะ ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ทำเสร็จแล้วนะคะ อาหารของวิกกี้มีสองเมนูนะคะวิกกี้จะแจ้งอีกทีนึงนะคะ ก็เป็นสเต็กปลาแซลมอนนะคะ เพื่อนๆค่ะเป็นอาหารคลีนของพี่เขานะคะวิกกี้มีซอสเศษแล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะทำให้พี่เขาทานวันที่สองเนาะแล้วก็อันนี้ผัดถั่วลันเตาหวาน ผัดพริกแกงนะคะ เพื่อนๆค่ะเป็นถั่วลันเตาหวานนะคะ เพื่อนๆค่ะน่าทานมากเลยค่ะทำเยอะด้วยเดี๋ยววิกกี้จะต้องไปแบ่งให้คุณตากับคุณยายนะคะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิกกี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าเจอคลิปของวิกกี้นะคะ ก็เข้ามาดูกันก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้หาอะไรอร่อยๆมาทานด้วยกันนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเมนูอะไรที่เป็นสุขภาพอยู่กับสุขภาพสุขภาพนะคะ ส่งมาให้วิกกี้ได้นะคะ ถ้าวิกกี้ทำได้วิกกี้จะรีบทำเลยค่ะ แล้วก็ผัดถั่วลันเตาหวานผัดพริกแกงนะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย